อดีตนายกเดินทางไปเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้น ใช่ไหมครับก็เลยมาเทียบเคียงอ่ะว่าโอ้ยเดี๋ยวไปแล้วเป็นอย่างนั้นบ้างแต่ว่าผมไม่มีตังค์อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วครับ
ครับผม
ผมต้องหาทางกลับมาอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยมีหลักประกันอะไรบอกกับเด็กๆไหมครับว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนายกกลับมาแน่นอน
ผมก็ให้ยืนยันนะครับว่าผมกลับมาแน่
กลับมาแน่นอนครับเดี๋ยวต้องได้เจอนายกแน่นอน
ยืนยันด้วยสัจจะจริงเลย ค่ะ
ครับผมอย่างนี้เราพูดถึงเรื่องการเมืองไปละคืออยากพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเยาวชนจริงๆนะเป็นพวกเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาครับ
อืม
ค่ะในเรื่องของการศึกษาค่ะท่านนายกพูดถึงตอนนี้เด็กๆน้องๆหรือสมัยมัธยมเนี่ยหนูเรียนก็แบบหุยการเรียนนี่หนักมากเลยนะคะเราเรียน100 กว่าหน่วยเนี่ยมันถือว่าหนักแล้วถามว่าตอนนี้มัน หมายถึงว่าเราจบออกมาเราจะต้องใช้ในการเรียนของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างนี้
คือผมก็พยายาม ใช้คำว่าอะไรดีต่อสู้มาตลอด
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผมรู้สึกว่าเด็กของเราเรียนเยอะเกินไป
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าผมมีความคิดว่าในยุคสมัยนี้เนี่ย ที่จริง อยากจะรู้อะไรเนี่ยนะครับมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก
อืม
นะฮะถ้ามาบอกว่าเด็กต้องรู้ทุกอย่างนะครับ จนตายก็เรียนไม่จบจนตายก็เรียนไม่จบ
เรียนตลอด
ครับผม
ใช่ไหมครับต้องเรียนไปเรื่อยๆมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ
ชีวิต
เนี่ยแหละครับเรากำลังจะมาถึงเนี่ยแหละ
แต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆก็คือว่า ไอ้ที่เราเรียนแล้วเราจะได้ใช้เนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับเริ่มต้นก็ถ้าเริ่มจากเด็กๆก็หนึ่งก็ต้องเอาคำนวณได้ใช้ภาษาได้
ใช่ค่ะ
นะครับรู้จักที่จะอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
นะเล่นกับเพื่อน แล้วก็เริ่มมีความรู้เกี่ยวกับ ตัวเราประเทศเราสังคมเราประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็วิทยาศาสตร์นะว่าสภาพความเป็นจริงธรรมชาติเป็นยังไง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เติบโตขึ้นมาก็ค่อยไปดูในเรื่องของการที่ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไรก็ต้องมีความรู้มีทักษะ
อืม
มีสิ่งที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ
เป็นขั้นเป็นตอนไป
แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ่าฮะครับผม
ค่ะ
นะครับผมก็พยายามบอกอายุนี้ก็มีเรื่องคอมพิวเตอร์อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอาจจะแถมไปจากนอกจากคำนวณกับภาษา
ใช่
อืมค่ะ
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องแปลกว่าคือผมว่าบางทีผู้ใหญ่หวังดีอ่ะ ใช่ไหมฮะพอจะทำหลักสูตรกันทีเรื่องนี้ก็น่ารู้นะเรื่องนี้ก็น่ารู้ใส่เข้าไปเพราะว่าผมก็พูดมาตลอดว่ามันน่าสงสารน่ะสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะตัวเล็กมากเลยนี่ก็ตัวเล็กไหมเนี่ย
เล็กครับ
ผมก็ถือกระเป๋าเมื่อก่อนเขาถือกระเป๋าอย่างนี้
ค่ะ
กระเป๋ามันจะอ้วนมากเลยนะแล้ววันไหนมันเรียนมากๆในตัวเดินไปเรียนตัวเอียงอย่างนี้ใช่ไหม
แขนเอียง
จริงครับ
ค่ะ
ในตอนหลังนี่เขาก็เปลี่ยน มาเป็นเป้
นะครับจริงๆไม่งั้นผมจะสูง185แล้วครับท่านนายกครับ
ใช่ไหมเป้ แล้วก็หนักหนักมากเลยใช่ไหม
ครับผม
หงายหลังเลยค่ะ
เริ่มหงายหลังเดี๋ยวนี้ผมเห็นเด็กๆเนี่ยลากยังกับกระเป๋าไปสุวรรณภูมิอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับอยากจะ
ใช่
ใช่ไหมฮะกระเป๋าเดินทาง
เป็น
จะเป็นสจ๊วตแอร์โฮสเตส
ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ละเราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ผมก็ขอให้ทางกระทรวงศึกษาเขากำลังทบทวนดูที่บอกมีการปฏิรูปการศึกษารอบสอง
อืมค่ะ
อืม
นะฮะว่าจริงๆเนี่ยมันต้องลดเพราะสิ่งสำคัญเนี่ยอย่างที่บอกคือนอกจากไอ้สิ่งพื้นฐานที่จำเป็นต้องรู้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็มองในแง่ของการประกอบอาชีพแล้วเนี่ย สิ่งที่การศึกษาควรจะให้เด็กมากกว่าก็คือทำยังไงเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
อืมฮึ
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับเหมือนพวกเราตอนนี้ถามจริงๆเถอะเวลาอยากจะรู้เรื่องอะไรทำอะไร
search อินเทอร์เน็ตครับ
เข้าเน็ต
เข้าเน็ตค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าไหนของจริงอันไหนของปลอม
ใช่ใช่
นะต้องคิดเองได้
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้เด็กคิดได้คิดเป็น ผมว่านั่นสำคัญที่สุดคนที่รู้เยอะตอนนี้แต่คิดไม่เป็น กับคนที่อาจจะเริ่มจากแทบไม่รู้อะไรเลยนะแต่คิดเป็นเนี่ย ผมให้ว่าไม่เกิน 2-3 ปีอ่ะ
โอเค
นำหน้าเลย
คนที่คิดเป็นเนี่ยไปได้
ค่ะ
คนที่รู้ทุกอย่างแต่คิดไม่เป็นเนี่ยมันก็คือของเดิมไงแล้วก็ ลืมไปเรื่อย
อือฮึ
แล้วก็มีความรู้ซึ่งใช้ไม่ได้แล้วก็ลดลงไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นก็เป็นเรื่องท้าทายรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
อืมค่ะ
นะครับ ผมก็ยังยืนยันด้วยว่าหลายเรื่องเนี่ยมันเรียนจากหนังสือไม่ได้
อืม
ประชาธิปไตยเนี่ย
ครับผม
นะครับเรียน จากการอ่านการอะไรก็ยาก
ค่ะ
ยาก ผมเนี่ยสมัยเรียนหนังสือนะจำไม่ได้อย่างเดียวสมัยที่เขาสอนเรื่องประชาธิปไตยเขาก็บอกอำนาจอธิปไตยแบ่งเป็น3ฝ่ายอะไรเนี่ยนะ
อ่าฮะ
นิติบัญญัติบริหารตุลาการแต่มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าประชาธิปไตยคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ ต่อมาตอนหลังก็มีทำกิจกรรมบ้างใช่ไหมครับให้เด็กเลือกตั้งอะไรต่างๆแต่ก็ยังไม่ถึงแก่นของมันจริงๆ
อือฮึครับผม
นะครับหลายเรื่องเนี่ยผมยืนยันว่าต้องเรียนจาก กิจกรรม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราถามน้องเดียวดูไหมครับว่าน้องเดียวเรียนจากไหนบ้างครับ
นะฮะ เหมือนประชาธิปไตยหรือนี่เรียน
ผมชอบอ่านหนังสือครับก็เลยค้นหาจากหนังสือ
อย่างนี้แหละใช้ได้เลยถ้าชอบอ่านหนังสือเนี่ย
ค่ะ
นี่และนี่ได้ข่าวว่าดูข่าวเป็นประจำทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เริ่มต้นถูกแล้ว
ครับก็ติดตามข่าวครับ ฟังแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันมีความรู้ขึ้นเรื่องประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเนี่ย
อืม
นี่ต้องอย่างนี้แหละครับ
ประเทศเราต้องการอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเรากระตุ้นให้เป็นแบบนี้ทุกคนนะสบาย
อนาคต
ครับผม
ได้ข่าวว่าปลื้มท่านนายกด้วยค่ะ
ครับก็ท่านนายกเป็นคนที่มีความสามารถมากครับปลื้มมากครับ อยากเป็นเหมือนท่านนายกมากครับ
โอ้แต่ผมตอนผมเท่านี้ผมไม่เก่งเท่านี้หรอก <laughs> ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเลย
งั้นท่านนายกขอถามต่อค่ะเรื่องการศึกษาเนี่ยเรื่องคุณภาพการศึกษาตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
มีหลายเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาจะมีการทดสอบ
ค่ะ
ความรู้พื้นฐานเด็กวิชาที่เรียกว่า
ครับผม
เป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยเราก็จะพบว่าเด็กของเราเนี่ยคะแนนเรื่องคณิตศาสตร์คะแนนเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะแย่ค่อนข้างจะต่ำเป็นตัวที่สะท้อนว่าระบบของเราต้องปรับปรุงนะฮะเราก็จะพยายามใช้เรื่องของการเข้ามาประเมินคุณภาพแล้วก็ดูว่าจุดอ่อนอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับอาจจะเป็นเพราะว่าครูไม่พอ
ค่ะ
นะฮะครูจริงๆถามว่าครูไม่พอเนี่ยชัดเลยนะอย่างระดับมัธยมเนี่ยครูวิทยาศาสตร์มีปัญหาความขาดแคลนเราก็จะได้แก้ให้ตรงจุด นะครับแต่ว่าของอย่างนี้เนี่ย ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็ต้องพอใช้เวลาปั๊บแปลว่าต้องรีบทำ นะฮะเพราะว่าทำวันนี้อาจจะอีกนานเลยกว่าจะเห็นผล
ไหนนะมีน้องๆคนไหนอีกยกมือเลยยกมือยกมือ มีไหมครับ
ใครไหมคะ
อย่าถามเลยครับ
ดูเขินนะคะดูเขิน
อย่าเขินอย่าเขินถาม
เมื่อกี้ทางนี้มีไหม
เอาไหมคะ
เอาไหมครับ
ถามเลยเลย
เอาไม้เลยครับ
มีการสมัครใจให้เพื่อน
สะกิดเพื่อนเธอถามสิเธอถามสิ
ท่านมีเคล็ดลับยังไงที่ให้พวกหนูเรียนหนังสือเก่งขึ้นคะ
อ๋อทำไงจะเรียนหนังสือเก่ง
เคล็ดลับเรียนเก่ง
โอ้อันนี้ตอบยากจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็สังเกตว่าแต่ละคนเนี่ย มีเคล็ดลับไม่เหมือนกัน นะบางคนเนี่ย ผมเอาง่ายๆนะบางคนต้องอ่านหนังสือต้องแบบอยู่คนเดียวเงียบๆเนี่ยบางคนไม่ได้อ่านไปต้องมีขนมกินไปด้วยถึงจะจำได้บางคนอ่านไปฟังเพลงไปนะบางคนขี้เหงาอ่านคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนอ่านด้วยคือบางทีต้องหาจุดของตัวเองก่อนว่าแบบไหนที่ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะเข้าใจสามารถที่จะจดจำเรื่องต่างๆได้นะอันนี้ก็อันหนึ่ง อันที่สองเนี่ย สำหรับผมเนี่ยเวลาเรียนหนังสือ คือผมใช้คำว่าพยายามเข้าใจก่อน ว่าเรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่อะมันเป็นยังไง นะให้เข้าใจก่อนอ๋อเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วค่อยไปดูรายละเอียด ผมสังเกตว่าหลายคนเนี่ยไปกังวลว่าไอ้ตรงไอ้รายละเอียดเนี่ยยังไม่เข้าใจ แล้วก็เสียเวลากับมันมากนะแต่เสร็จแล้วเหมือนกับไอ้ภาพต่อที่มันต่อไม่เสร็จ เราต้องเห็นภาพที่มันต่อเสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูว่ารอยหยักที่มันมาต่อตรงนี้กับตรงนี้มันต่อกันยังไง
ครับผม
อันนี้เป็นเทคนิค
ได้จริงเลยนะเนี่ย
ไปคำถามต่อไปนะครับมาจากนายอำเภอน้อยผู้หญิงของเรา
ค่ะหนูสุทัศตากรุณานะคะจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสมุทรปราการค่ะอยากจะถามท่านนายกว่าโครงการเรียนฟรี15 ปีอย่างมีคุณภาพเนี่ย จะดำเนินต่อไปไหมคะเมื่อท่านนายกหมดวาระแล้ว
ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นนโยบายทั่วๆไป นะครับก็ต้องตอบว่ามันต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาล ว่าใครมาเป็นผู้นำเขาตัดสินใจยังไง แต่กรณีนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ ยังไงก็คิดว่ายังไงก็ต้องเดินต่อหนึ่งเพราะว่าจริงๆตามรัฐธรรมนูญ มันเป็นสิทธิ์ของคนไทยทุกคนที่จะได้รับการศึกษา ขั้นพื้นฐานไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อย12นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร ไม่อยากทำจริงๆเนี่ยอย่างมากก็ลดมา3 ปี <laughs> คือ15หรือ12สมมุตินะฮะถ้ามีแต่2เนี่ยผมยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ไม่น่าจะมีใครนะที่จะมาเป็นนายกในอนาคตแล้วมาคิดว่าไม่เอาละไม่ให้เด็กเรียนฟรีผมว่าไม่น่ามีโดยเฉพาะ ในระบอบประชาธิปไตยซึ่งต้องแข่งขันกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามีพรรคไหนจะขึ้นหาเสียงบอกว่า ถ้าให้เป็นนายกแล้วให้เรียนฟรีเนี่ยจะไม่ให้แล้วเนี่ยผม
คงจะไม่มีใครเลือก
นึกไม่ออก
เด็กๆอาจจะกังวล
แต่ ว่าก็ดีครับเพราะว่ามันมีหลายโครงการซึ่งผมรู้ว่าในอดีตเนี่ยคนมีความรู้สึกว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลทีโครงการก็ล้ม นะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยโครงการไหนถ้าดีอยู่ก็ทำต่อ นะอะไรที่ไม่ดีแก้ไขอะไรที่แย่ก็เลิกก็ธรรมดาแต่ว่าต้องอธิบาย
ท่านนายกคะขอย้อนกลับมาเรื่องซีเรียสนิดนึงพอดีเมื่อกี้เห็นทาง
เมื่อกี้ไม่ซีเรียส
เมื่อกี้ดูสบายกว่า คือหนูเห็นน้องถามเรื่องภาวะผู้นำอะค่ะท่านนายกหนูอยากจะถามว่าทำไมตอนนี้การเลือกผบ.ตร.นี่
อ๋อ
ทำให้นายกดูขาดความเป็นผู้นำอันนี้เริ่มเครียดแล้ว
คืออย่างนี้ธรรมดาครับธรรมดาคือเรามีกฎหมายเรามีระบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็บอกว่าเลือกผบ.ตร.เนี่ย
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่านายกอยากได้คนนี้ก็ เซ็นตั้ง <laughs> กฎหมายก็บอกว่าไม่ได้มีกรรมการอยู่
ค่ะ
นะฮะกรรมการก็มีอยู่11 คน
ค่ะ
เขาก็บอกให้ไปเสนอชื่อ แล้วก็ให้ทางกรรมการเขาพิจารณาว่า เอาหรือไม่เอาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราบอกว่านายกจะเอาใครก็ต้องได้เนี่ย ก็ไม่ต้องมีกรรมการนะครับ ใช่ไหมครับเสียเวลาอีก10
ค่ะ
ท่านนะฮะก็บังเอิญว่า ครั้งแรก เข้าไปแล้วก็ ข้อมูลไม่ตรงกัน ใช้คำนี้ก็แล้วกันข้อมูลไม่ตรงกันและบังเอิญผมก็มาทราบทีหลังว่าบางท่านเนี่ย ได้ข้อมูลเรียกว่า แทบจะในห้องประชุมหรือกำลังเดินเข้าห้องประชุม